คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับ บำรุงเส้นผม หนวด เครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ ตอนนี้อาจารย์หนออยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับ อาจารย์หนอ
สวัสดีครับคุณนัทครับผม
สวัสดีครับขอโทษขอโทษนะดึกเลยคืนนี้
สวัสดีครับ ไม่เป็นไร รับรับเป็นช่วงพิเศษตลอดปิดท้ายตลอดเลยผมเนี่ย
นี่อาจารย์อาจารย์นอนดึกเหรอครับ หรือว่าไง
ก็ปกติครับก็มีคนมาคุยอยู่เรื่อยก็ตอนดึกเป็นเรื่องปกติครับ
อ่าอาจารย์หนอศาสตราพยากรณ์นี่ก็อีกหนึ่งท่านนะฮะที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์เนาะ
ครับใช้คำนั้นก็ได้
อ้าวมาเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่มีคนฝากมาเล่าถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ผ่านมาสักประมาณอืม
เรื่องนี้โอ้โหเรื่องนี้ต้องย้อนไปทั้งผมทั้งคุณนัทยังไม่เกิดแน่นอน
หกสิบกว่าปีนะ
เจ็ดสิบต้องมีแหละเรื่องนี้แหละ
โอ้โหเจ็ดสิบต้องมีอ้าวนะฮะตั้งชื่อเรื่องว่าบ้านคุ้งน้ำแค่ชื่อเรื่องผมนึกถึงบรรยากาศบ้านไม้เรือนไทยอยู่ริมน้ำตรงคุ้งน้ำและ
อืม ครับผม ถูก ถูก ถูกต้องอย่างนั้นเลยคุณนัท
มา
มา
เป็นยังไง
มาฟังกันว่าเรื่องนี้เป็นยังไงมาฟังกัน
ครับผม
บ้านคุ้งน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อสถานที่สถานที่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นที่ขนถ่ายสินค้าทางการเกษตร
อืม
ซึ่งมันมันจะเหมือนกับชุมชนเล็กๆอ่ะ
ครับ
ที่ใครมีสินค้าอะไรก็มาขึ้นที่ท่าตรงเนี้ยใครมีของอะไรก็มาขายแลกเปลี่ยนกันที่ท่าตรงเนี้ย
อืม
มันจะเป็นศูนย์รวมของของของท่าที่จะไว้ขนสินค้ารวบรวมสินค้าเพื่อจะขนเข้าไปในเมืองหลวงอีกทีหนึ่ง
ครับ
ต้องย้อนกลับไปว่าสมัยก่อนน่ะเราไม่ค่อยจะมีรถใช้กันหรอกเราไม่มีรถใช้กันเลยดีกว่าใช้ทางเรือเป็นหลักถูกไหมครับจะขนถ่ายสินค้าอะไรก็ขนใส่เรือกันไป
ฮะ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นต้องต้องข้ามนึกไปเลยสมัยแบบนั้นเลยที่ใช้เรือเป็นพาหนะหลักกันเลย
อืม อืม
เรื่องเนี้ยที่บ้านคุ้งน้ำเนี่ยมันมีเรื่องอยู่ว่าอ่ามีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเอ่อมาหาบ้านเช่าโดยเขาบอกว่าเขาเป็นหมอยา
อืม
หมอยาคือหมอสมุนไพรบ้านๆเรานะครับต้มยาหม้อกันนี่แหละ
ครับ
ซึ่งเขาก็มาจากทางภาคเหนือตอนนี้เขาก็อยากจะมาหาทำเลเหมาะๆตั้งโรงยารักษาคนไข้
ครับ
เขาก็เลยตระเวนหามาทั่วและหลายคุ้งน้ำหลายที่มากเลย
อืม
ไม่มีที่ไหนที่เหมาะกับเขาเลย
ครับ
จนมาเจอที่เนี่ยบ้านคุ้งน้ำเนี่ยและสถานที่หนึ่งที่เหมาะสำหรับการหาบ้านเช่าก็คือร้านกาแฟ
อืม
มันจะเป็นศูนย์รวมของทุกอย่างเลยของผู้คนหลากหลายมากเลยที่เนี่ย
ครับ
มันจะมีประเด็นคุยกันหลากหลายมากนู่นนี่นั่นอ่ะฉะนั้นเขาก็มาที่ร้านกาแฟเนี่ย โดยติดต่อกับเจ้าของร้านกาแฟว่าเออเถ้าแก่ ผมนะเป็นหมอยานะมาจากทางภาคเหนือ อยากจะหาบ้านเช่าสักหลังหนึ่งเถ้าแก่พอมีใครที่พอจะมีบ้านเช่าให้เช่าได้ไหมพอรู้จักใครบ้างหรือเปล่า
ครับ
เถ้าแก่ เถ้าแก่ร้านเนี่ยก็บอกว่าอ๋อมีสิ มีบ้านของไอ้มิ่งนะมันอยู่ท้ายคุ้งน้ำเลย มันเป็นบ้านปลูกไว้สำหรับเฝ้าเลือกสวนไร่นามันอ่ะ
อืม
เก่าแล้วโทรมเลยไม่รู้ว่ามันให้ใครเช่าไปหรือยังนะ
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้าจะเลือกมาเช่าในตลาดในโซนแบบนี้ไม่มีแล้ว
อืม
ไม่เหลือไม่เหลือเลยไม่มีหรอกเพราะเขาให้เช่าไปหมดแล้วว่าคนเยอะดูดูจากผู้คนเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
มันไม่มีที่เช่าละ เขาก็เลยบอกว่าเออเถ้าแก่พอจะจะบอกได้ไหมว่าว่าตามิ่งเนี่ยไปทางไหน
อ้อ
เขาบอกไม่ต้องไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวแกก็มาเพราะแกมากินกาแฟที่นี่ประจำรอแกเลย
อืม
อ่ะคนนี้ก็นั่งรออยู่ที่ร้านร้านกาแฟนี่แหละ
ครับ
แล้วสักพักตามิ่งก็มาจริงๆเถ้าแก่ก็เรียกตามิ่งมาว่าเอ้ยตามิ่ง
อ้อ
เนี่ยอีหนุ่มคนเนี้ยมันมาหาบ้านเช่าอ่ะบ้านบ้านหลัง บ้านหลังเก่าๆของแกที่ไว้เฝ้าสวนอ่ะ
อืม
แกให้ใครเช่าไปยัง
ครับ
ตามิ่งบอกว่ายังยังไม่มีใครเช่าหรอกฉัน ไว้ใช้ฉันเองฉันเวลาฉันไปนอนเฝ้าสวนฉันไปนอนเอง
อืม
เขาบอกเออเขาก็เลยคุยกันว่าเออนี่มันเป็นหมอยานะมันบอกเป็นหมอยาถ้าให้มันเช่าก็ดี
ครับ
เราก็จะได้แบบมีหมอใกล้ๆไว้รักษาแบบนี้ก็ดี ตกลงเสร็จสรรพนี้ก็บอกเออเดี๋ยวจะพาไปดูบ้าน ตามิ่งก็พาชายหนุ่มคนเนี้ย ไปดูบ้าน
อืม
ไปดูบ้านลักษณะบ้านของตามิ่งก็คือเป็นบ้านปกติเลยที่บ้านทรงไทยยกสูงมีชานบ้านนึง แล้วก็มีแล้วก็มี
ครับ
ส่วนที่เป็นตัวบ้านเลยไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีชานนิดเดียว
อืม
เดินขึ้นไปแล้วก็มีชานแล้วก็เข้าไปเป็นตัวบ้านเลย
อืม
เขาถามว่าเออไอ้หนุ่ม แบบเนี้ยเองพออยู่ได้ไหม บอกว่าโอ้อยู่ได้ครับไม่เป็นไรผมแค่ ไว้นอนเฉยๆไม่มีปัญหาหรอกอยู่ได้
ครับ
อ่ะก็ตกลงละตกลงราคากันก็ให้เช่ากันไป หนุ่มเนี่ย คุยกันมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้จักชื่อเลยเองชื่ออะไรวะ
อืม
เขาบอกอ๋อเขาชื่อสุนครับ อ๋อไอ้ซุนโอเคเข้าใจละชื่อสุนนะ อ่ะเขาเนี่ยพอ เรื่องเนี่ย ชาวบ้านที่เป็นโรคเป็นอะไรต่างๆนานาก็รู้แล้วว่ามีหมอมาอยู่แล้วที่นี่
ครับ
ที่บ้านคุ้งน้ำเนี่ยมีหมอแล้วมีหมอรักษาแล้วละเขาก็ปากต่อปาก ก็ชวนกันมารักษา โรคอะไรที่เป็นแล้วรักษาไม่หายมาหาหมอสุนแล้วรักษาหายหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโรคที่ทางทางไปหาหมอปกติไม่หาย ก็จะมาหาหมอซุนกินยาหม้อก็หาย
อืม
บางคนที่เป็นโรคแบบเนี้ย วิเอ่อวินิจฉัยกันว่าถูกของถูกมนต์ดำถูกอะไรก็จะมาหาหมอซุนเนี่ยหมอซุนก็จะรักษาได้
ครับ
เรียกว่าหมอซุนอ่ะไม่ใช่แค่หมอธรรมดา เป็นหมอทางไสยเวท เก่งด้านไสยศาสตร์ด้วย
อืม
สามารถถอนของได้ ลมเพลมพัดเป็นอะไรมาปวดท้องโดนใครเสกอะไรก็ฟ้องหมอซุนนี่ถอนให้ได้หมด
ครับ
เขาเนี่ยความความเก่งของหมอซุนเนี่ยก็ กระจรกระจายไปทั่วบ้านเหนือบ้านใต้ ก็จะมาหาหมอซุนกันทุกคน อีกอย่างหนึ่งที่หมอซุนทำ เป็นประจำแล้วก็เก่งมากคือ คุณไสยด้าน เสน่ห์ เรียกคนรักกลับ
อืม
ไม่ว่าคนไหนจะถูกแย่งแฟนไปหรืออะไรหมอซุนเนี่ยทำได้
ครับ
แล้วก็เก่งด้านสักเสกเลขยันต์ โอ้โหวัยรุ่นนี่ชอบมาก ขึ้นหาหมอซุนจะสักอะไรไปเหนียวใช้ของมันเหนียวเลยวัยรุ่นชอบ
อืม อืม
ชอบเลยแล้วแวกนั้นคุ้งน้ำมันชอบ เรื่องเนี้ย ก็ไปเข้าหู ผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกสาวของ เจ้าของโรงสีทาง คุ้งน้ำทางด้านเหนือ ว่าหมอซุนนี่เก่งมากสามารถ มีวิชาคม ถอนของก็ได้ เรียกคนรักกลับก็ได้
อืม
เขาก็เลยเอ้า มาหาหมอซุน ด้วยความทุกข์ใจหนึ่งประการก็คือ แฟน ถูกแย่งไป
ครับ
เขาก็เลยมาหาหมอซุน ครั้งแรกที่มาเจอกันหมอซุนก็ทักทายปกติเอ้าเอ็งเป็นอะไรมาทำไมมาหาเขาบอกว่าเขาเนี่ยตอนเนี้ย เขากำลังท้องอ่อนๆอยู่ เพิ่งจะท้องเลย แต่แฟนน่ะถูกแย่งไป
อืม
เขาเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงสีนะอยู่ทางด้านเหนือนะ
ครับ
ถ้าหมอซุนเนี่ยสามารถ ทำให้แฟนเขากลับมาได้ อยากได้อะไรเขาก็จะให้หมดเลย
อืม
ได้ฟังอย่างนั้นหมอซุนก็บอกว่า เองมีรูปหรือมีอะไรของไอ้แฟนเองมาไหม หรือว่าเนี่ยไปเกิดแฟนมีมาไหม
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็ควักออกมาจากกระเป๋า เป็นรูป ครึ่งครึ่งใบ ซึ่งเป็นหน้าผู้ชายคนหนึ่งซึ่งถูกฉีกครึ่งอ่ะรูปถ่ายที่ถูกฉีกครึ่ง
อืม
เป็นหน้าผู้ชายคนนั้นเป็นหน้าผู้ชายของแฟนของของผู้หญิงคนนั้น
ครับ
ก็บอกนี่ค่ะแฟนหนู หมอซุนก็หยิบมาดูแล้วก็บอกว่า เอ้าทำไมมันขาดล่ะ ผู้หญิงก็ไม่ตอบ คิดในใจว่าอ๋อสงสัยมันทะเลาะกัน มันฉีกทิ้ง มันโกรธ มันก็เลยฉีกทำลายรูปทิ้ง เหลือมาครึ่งหนึ่ง คราวนี้ หมอซุนก็ เช็ค ชะตาอะไรทุกอย่างตามวิชาทางไสยเวทเขาอะ เขาบอกว่าเอ้ย ลูกเองเนี่ย ดวงลูกเองเนี่ย ถ้าเกิดมาเนี่ยยังไงครอบครัวก็แตกแยก พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกันหรอก เป็นดวงลูกที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก
อืม
อาจารย์ก็บอกไปอย่างนั้นหมอสุนก็พูดไปแบบนั้น
ครับ
ผู้หญิงก็บอกว่า ไม่เป็นไรเรื่องลูกเด็กเดี๋ยวหนูจัดการเอง หนูทำได้เรื่องลูกหนูจัดการเองแต่ตอนเนี้ยหนูอยากให้พ่อเด็กคนนี้กลับมา ทำอะไรก็ได้ให้เขากลับมา
อืม
หนูเชื่อว่าเขาต้องโดนของแน่ๆเลยเขาถึงไปอยู่กับผีคนนั้นไม่กลับบ้านเลย
ครับ
หมอสนก็อ้าว ก็รับปากจะทำให้ บอกขอเวลาไม่เกินสามวันเจ็ดวัน ผู้ชายคนนี้กลับมาแน่ ผู้หญิงเดียวกลับบ้านไป กลับบ้านไปเลยนะครับไม่ได้ติดต่อกัน ไม่ไม่ทราบผลเลยว่าผู้ชายกลับมาหรือไม่กลับ
อืม
คราวนี้ผู้หญิงก็กลับไปพายเรือกลับไปปุ๊บ ผ่านไป สิบวันสิบห้าวัน
ครับ
กลับมีกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งมาหาที่บ้านหมอสุน พร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่ง คำแรกที่ขึ้น ไปหาหมอสนคือเออชื่อสุนหรือเปล่า หมอสุนบอกว่าใช่ชื่อสุน แล้ว อาจารย์เป็นคนทำเรื่อง เสน่ห์หรือเปล่า อาจารย์บอกใช่ฉันเป็นคนทำ ผู้หญิงคนนั้นก็เปิดเปิดประตูเข้ามาแล้วก็แหวกกลุ่มผู้ชายสามสี่คนเข้ามาบอกอาจารย์ อาจารย์ใช่ไหมที่ทำให้แฟนหนู ไปหาอีกคนนั้น
อ้อ
อาจารย์ก็บอกอีกคนไหน ก็อีกคนที่ท้องไงอาจารย์ใช่ไหมเป็นคนที่ทำให้แฟนหนูไปหาอีกคนนั้น อาจารย์บอกเอ้าก็เองนะไปแย่งผัวเข้ามา ผู้หญิงนะตอบว่าอาจารย์ ฟังดีๆนะหนูนี่แหละเมียหลวง
อื้อฮือ อืม
อีกคนนั้นน่ะเมียน้อย
ครับ
หนูเนี่ยเป็นเมียหลวง แล้วทำไมอาจารย์ถึงทำเรื่องแบบนี้ทำให้ครอบครัวแตกแยก หนูกับลูกอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อาจารย์ทำให้ผัวหนูไปหาเมียน้อยได้ยังไง
อืม
อาจารย์บอกไอ้เดี๋ยว ก็ไอ้นั่นน่ะมันเอาลูกมา พร้อมกับวันเดือนปีเกิด เขาบอกใช่สิไอ้นั่นน่ะ ไปเอามันให้คนไปเอาของที่บ้านหนูมา ทั้งลูก ทั้งวันเดือนปีเกิดทั้งอะไรมาก็จะทำเสน่ห์ ก็เลยสืบสาวแล้วเลือกจะอยู่สักพักอาจารย์ก็บอกว่า เองมั่นใจใช่ไหมว่าเองคือเมียหลวง ก็บอกใช่หนูนี่แหละเมียหลวง ที่นั่นคือเมียน้อย เอาละอาจารย์ ทำผัวเมียไปคนละฟิตฝั่งกันแล้วคราวนี้
อื้อฮือ อืม
ด้วย ความ ผิดพลาดด้วยประการอะไรก็ตามแต่ จากนั้นก็คือเขาบอกอาจารย์ หนูอ่ะ ไม่ได้ว่าอะไรนะอาจารย์ทำแล้วก็ทำ แต่หนูก็มีวิธีของหนูเหมือนกัน
ครับ
และเองจะทำอะไร เขาว่าอาจารย์เหนียวนะใช่ไหม อาจารย์เก่งเรื่องวิชาไสยศาสตร์ใช่ไหม อาจารย์สุนก็ไม่ตอบ หนูก็มีวิธีลองเหมือนกันว่าอาจารย์เก่งจริงหรือเปล่า
โอ้โฮ
โดยผู้ชายสามสี่คนที่มากับพี่คนนั้น จับอาจารย์มัดปาก เอากระสอบคลุม แล้วก็เอาไม้ท่อนฟืนตี
โอ้
ตีจนตาย
ตายเลยเหรอครับ
ตีจนตาย
โอ้โฮ
เขาว่าอาจารย์มีวิชาเหนียวเนี่ยยิงก็ไม่เข้าแทงก็ไม่เข้าใช่ไหม เขาก็มีวิธีของเขา โดยกระสอบคลุมไม้กระสอบนั่นแหละ มันเป็นผ้าถุง
อืม
มันเป็นของผ้าถุงผ้าถุงของผู้หญิงมีประจำเดือน
ครับ
ข้อไปทีแล้วก็ลุมตี ตีจนตาย เสร็จแล้วกลุ่มคนเนี้ย ก็กลับลงจากเรือนไป กลับไป ปุ๊บ
อ้อ
ตอนเช้า ก็มีคนมาพบศพอาจารย์สุนถูกตีตายบนบนบนบ้านเขาอะ คราวเนี้ยสิ่งที่ทุกคน แปลกใจก็คือ ที่ มือทั้งสองข้างของอาจารย์สุน นิ้วก้อยทั้งสองข้างหายไป
อืม
ทั้งซ้ายทั้งขวาหายไปทั้งคู่เลย
ครับ
แต่อาจารย์เป็นศพละอาจารย์เป็นศพตายละแน่นอนละตอนนี้ก็ติดต่อผู้ใหญ่บ้านมา ผู้นำชุมชนก็มา สมัยนั้นก็เอ้าก็ไอ้สุนมันมันมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ก็ตายแล้วก็ ก็เผาไปก็เอามันไปไปทำพิธีเผาไปเลย เรื่องนี้มันไม่จบแค่นี้
ครับ
มันไม่จบแค่ อาจารย์สุนถูกเผาตายแล้วก็เผาไป เรื่องนี้มันมันโยงไปอีก เรื่องนี้มันมีเรื่องเล่าที่มาจากบ้านเหนือที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่ทำเสน่ห์ให้กับแฟนอีกคนไปหาถูกไหมครับ คุณนัท
อือฮึ
เขาเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังกันว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะไอ้ลูกเจ้าของโรงสีนั่นน่ะ มันไม่ได้ท้องกับไอ้ไอ้ผู้ชายคนนั้นหรอก มันท้องกับงานในโรงสี
อืม อืม
แต่พ่อมันรับไม่ได้ ว่าลูกสาวเจ้าของโรงสีมีอะไรกับคนืคน
อ ม
กับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรกุลีกุลีในโรงสีจนท้อง รับไม่ได้ ไม่ได้เราหาวิธี ทำอะไรก็ได้ที่ที่มันต้องมีหน้ามีตา
ครับ
ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยที่ผู้หญิงคนเนี้ยไปทำเสน่ห์ใส่ เขาก็คือ เออสมัยนั้นเขาเรียกอะไรนายบ่อน
อืม
นายบ่อนหัวโปไฮโลโปปัน
ครับ
มีเงินมีทองมีเงินมีทองมีหน้ารูปร่างหน้าตาดีทีเดียว เขาไปเจอกันได้ ยังไงเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าอีแฟนที่เป็นกุลีเขานี่แหละ พาผู้หญิงคนนี้ไปเล่นด้วย
อืม
พาไปด้วย ก็ไปเจอกันผู้หญิงคนนี้เห็นแล้วก็ชอบถูกชะตาคนนี้ ก็จำไว้ว่าอ๋อคนนี้คือใครคือใคร จำไว้ แต่ก็ตอนนั้นไม่คิดว่าจะทำเอาเอามาทำเป็นสามีหรือทำผูกดวงผูกชะตานะครับเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่ท้อง
อืม
ก็อยู่กับผู้ชายคนนี้ไป ก็ชอบคนนี้แหละ อยากจะได้คนนี้ก็ทำทุกวิถีทางหลังจากท้องแล้ว คราวนี้ เหตุเกิดหลังจากนั้นคือ เรื่องมันแดง ชาวบ้านชาวบ้านก็ ชาวบ้านนะครับก็นินทาว่าเนี่ยท้องกับคนนั้นคนนี้ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ผัวมันจริงนี่ ก็ ทำยังไงอยู่ไม่ได้ช้ำใจ
ครับ
วิธีง่ายสุดของผู้หญิงช้ำใจก็คือ ผูกคอตาย
อืม
ภายในบ้านพัก แต่ว่าผู้ชายคนนี้ ที่ถูกทำเสน่ห์เนี่ยก็นั่งอยู่ในห้อง นั่งเหมือนคนไม่มีวิญญาณอ่ะนั่งเหมือนคนไม่มีสติไม่มีนั่งเฉยๆนิ่งๆเรียกอะไรก็ไม่ตอบทำอะไรก็ไม่ทำคนคนที่หลังจากเห็นผู้หญิงคนนี้เป็นศพผูกคอตายแล้วอ่ะ เขาก็มาเล่ากันว่าไอ้เนี่ยมันก็นั่งอยู่ในห้องนะ มันก็ไม่พูดไม่จาไม่อะไรนั่งนิ่งเหมือนคนไม่มีวิญญาณเลย ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของถูกทำของก็ได้วิญญาณก็ได้ที่ทำผู้ชายเป็นแบบนั้น
ครับ
เรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องเล่าเลยกันมา แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ที่เป็นเมียหลวง ถึงจะต้องฆ่าอาจารย์ด้วย
อืม
ก็เพราะว่า ทางฝั่งเมียหลวงเนี่ย เขาก็เป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งเหมือนกัน
อื
ทางทางนั้น
ม
แล้วเรื่องเนี้ยเขาก็มีอาจารย์ทางไสยศาสตร์เหมือนกัน ซึ่งเก่งไสยเวทไม่ไม่แพ้หมอสุนนี่แหละ
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
เขาก็บอกว่าถ้าจะแก้ของอ่ะไม่ต้องมาทำอะไรให้มันยุ่งยากในชีวิตนี้หรอก มันก็แค่ฆ่าคนที่ทำของใส่มันซะ
อืม
แล้วกูนี่แหละจะเอาของทั้งหมดของมันไว้กับกูเอง เขาเรียกว่า สะกดวิญญาณอาจารย์สุนไว้ เอานิ้วของมันนะซึ่งเป็นตัวแทนของไอ้สุนเนี่ยมาไว้กับกู เดี๋ยวกูจะสะกดไว้กับกูนี่แหละ
ครับ
แล้วอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็ฝังมันไว้ที่ใต้ถุนบ้านหลังนั้นแหละ มันจะได้ไปไหนไม่ได้ กูจะสะกดไว้ที่นี่แหละ มันจะได้ไม่ถูกไปเกิด ไปไหนก็ไม่ได้ตายก็ยังอยู่ที่บ้านเนี้ย มันคือการสะกดวิญญาณแล้วของทุกอย่าง
อืม
ที่เป็นของขลังของอาจารย์สุน ก็ถูกกลุ่มคนกลุ่มนี้เอาไปให้อาจารย์หมด
ครับ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า โยกย้ายถ่ายเท ทรัพย์สินทางวิญญาณกันใช้คำนั้นเลย
อืม
ไปหมดอาจารย์ก็สะกดวิญญาณตรงนี้ เรื่องเนี้ย ทำไมผู้หญิงถึงถึงจะต้องทำขนาดนี้ เขาก็เขา สภากาแฟก็จะรับเลยกันว่า เขาก็มีหน้ามีตาในสังคม เขาจะมีทางยอมหรอกว่าผัวเขาเป็นอยู่กันไม่น้อย ทำให้เขาเสียเสียฉะนั้นไปแล้วก็ไปเลยไม่ต้องกลับมา
อืม อืม
ไปเลย ให้อยู่กันเลย ว่ากันไปตามสภาพ
ครับ
แล้วเรื่องเนี้ย มันก็ไม่จบง่ายแบบนี้ หลังจากอาจารย์สุนเนี่ยถูกสะกดวิญญาณไว้ที่บ้านหลังนั้นแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือข่าวสารของอาจารย์สุนสมัยนั้นอ่ะมันไม่ได้ได้มันไม่ได้เผยแพร่ไปเร็วเหมือนสมัยนี้ถูกไหมคุณนัท
ครับ
คนไม่ค่อยรู้หรอกว่าคนไหนตายที่ไหนอะไรแบบไหน แต่เรื่องราวของอาจารย์สุนซึ่งเป็นจอมขมังเวทก็ยัง ก็ยังได้ยินไปทั่วคุ้งน้ำอื่น ใครมีปัญหาก็จะมาหาอาจารย์สุนอีก
อืม
โดยที่ไม่รู้ว่าอาจารย์สุนตายไปแล้ว ก็จะมีคนมาหาอยู่เรื่อยๆคนที่มาหาอาจารย์สุนอ่ะก็จะมาเห็นว่าอาจารย์สุนเปิดบ้านอยู่บริกรรมคาถาอยู่
ครับ
นั่งอยู่บนบ้าน เขาก็จะพายเรือมาจอดที่หน้าบ้านอาจารย์สุนแล้วขึ้นไปเรียกอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ก็จะหยุดหยุดสวด คุณนัทคิดคิดดูเอาเขาคิดคิดภาพตามแบบนี้นะครับ คนนั่งสมาธิอยู่ หันหน้าเข้ากับ หิ้งพระถูกไหมครับ
อืม
แล้วก็ค่อยๆหงนหน้าขึ้นบนเพดานจนคอพับลงมาข้างล่าง
อื้อฮือ
แล้วก็ถามว่าเอ็งมาหาข้ามีอะไรแล้วก็เสียงหัวเราะ
อืม
<laughs> แบบนี้
ครับ
ทุกคนมาหาอาจารย์สุนจะเจอแบบนี้หมด
อืม
คุณนัทอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ครับ
ครับ
ต่างคนต่างไปเรือเรือทิ้งวิ่งกันน้ำบานแบบนี้ครับ
อืม
เรื่องเนี้ย ก็เป็นที่มาของเรื่องของบ้านท้ายคุ้งน้ำซึ่งผีดุมากๆไม่มีใครกล้าพายเรืออีก
อื้อฮือ ครับ
จนวันหนึ่งอาจารย์
อืม
เจ้าอาวาสวัด บ้านใต้ เขาก็เป็นจอมขมังเวทเหมือนกันแต่สายสายพระนะครับ เขาก็บอกว่าเออเขาก็มาที่บ้านหลังเนี้ยก็มาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คนในหมู่บ้านฟังว่าเรื่องมันเป็นมายังไงทำไมถึงในสุดมันถึงต้องเป็นแบบนี้
อืม
เขาบอกเออมึงไปขุดนะกระดูกมันอะอยู่ที่โคนต้นเสาตีนบันไดตรงที่ล้างตีนน่ะ
ครับ
กระดูกนิ้วมันอยู่งั้นแหละกระดูกนิ้วสุดมันอยู่ที่ตรงใต้ที่ที่อ่างล้างตีนสมัยก่อนจะมีอ่างล้างล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านถูกไหมครับคุณนัท
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหมมันจะมีอ่างอ่าง
ใช่ๆ
อ่างปูนปูนนั่นแหละ
ครับ
กระดูกมันอ่ะมันถูกฝังไว้ใต้อ่างล้างตีนนี่แหละมันสะกดไว้ไม่ให้มันไปไหน ก็มึงก็ไปขุดมันขึ้นมา แล้วกูจะช่วยให้มัน ให้มันไปผุดไปเกิดเอง
อืม
เพราะว่าถ้าเอาอิสุนไว้แบบเนี้ยคนในละแวกนั้นก็อยู่ไม่ได้ ผีสุนนั้นก็มันก็จะอาละวาดไปทั่ว แต่มันไม่เคยออกจากบ้านหลังนี้นะเพราะมันไปจากบ้านหลังนี้ไม่ได้
ครับ
มันอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างเดียวมันเคยไปอาละวาดข้างนอกเพราะว่าถูกสะกดไว้ที่บ้านหลังนี้ หลังจากนั้นอาจารย์พระอาจารย์ที่วัดทางทางใต้ก็มา วิธีง่ายสุดก็คือขุดกระดูกมันขึ้นมา เดี๋ยวกูจะเอาไปทำพิธีที่วัดจะปลดปล่อยวิญญาณมันแล้วบ้านหลังเนี้ย มึงก็เผาซะเลย
อืม
เผาทิ้งให้หมดเลย จนเป็นที่มาของเรื่องบ้าน ของคุ้งนี่แหละครับคุณนับ
อื ม สุดท้ายวิญญาณอาจารย์สุนที่ถูกสะกดไว้ ก็ถูกปลดปล่อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ เรื่องนี้
เผาบ้านซะ
จะเอาจริงๆเนอะเมื่อสมัยก่อนที่ย้อนกลับไปเจ็ดสิบปียังมีผู้มีอิทธิพลอยู่ตามจังหวัดต่างๆหรือว่าตามพื้นที่ต่างๆ
อืม ใช่ครับ อืม
ฟังเรื่องนี้เข้าใจเลยฮะว่าหนึ่งสิ่งที่เราได้คือเหนือฟ้ายังมีฟ้าสองคือด้วยความที่ต่างคนผู้หญิงทั้งสองคนต่างคนต่างมีหน้ามีตาอยู่ในวงสังคมแล้วก็เป็นผู้มีอิทธิพลด้วยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ใช่
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมเห็นด้วยกับพี่กบที่ส่งมาเลยครับบอกว่าในเรื่องของคุณไสยหรือว่าไสยเวทเนี่ยตั้งแต่เราฟังมายังไม่เคยมีรายไหนที่จบดีสักรายหนึ่งเลยฮะ
อืมครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
จริงๆใช่ครับ
อย่างที่บอกคืออย่างบางทีเนี่ยเขาเขาเขาเจอหมอผีที่เก่งกว่าโอ้โห
อืม
เลยสะกดวิญญาณ ไว้ตรงนั้นเอาของที่เขาเขาเขาเคยทำเอาถ่ายโอนเขาเมื่อกี้
อืม ใช่ครับ
อาจารย์หนอใช้คำคำหนึ่งดีมากเลยฮะเป็น
ครับ
ถ่ายโอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะฮะไสยเวทอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ครับ ทรัพย์สินทางไสยเวททั้งหมดนะครับ
อืม ถ่ายทอดทรัพย์สินทางไสยเวทอ๋อ
ทั้งผี ทั้ง ทั้งผีพรายทั้งกุมารทองทั้งลักยมอะไรที่เลี้ยงเอาไว้ที่บ้าน
ครับ
ไปอยู่กับอาจารย์คนใหม่ทั้งหมด แล้วก็อาจารย์คนเก่าเฝ้าบ้านหลังนี้ไว้ฝัง
อืม ครับ
ปลูกวิญญาณไว้ที่นี่ไม่ต้องมันไปผุดไปเกิด
อืมอืมอืม
มันคือการมันคือการสะกดวิญญาณไว้แล้วก็เอาทรัพย์สินทั้งหมดที่เป็นทางไสยเวทไป
ฮะตามความเชื่อว่าคนที่มีของคนที่เล่นของเนี่ยหรือว่าคนที่เหนียวเนี่ยนะจะปืนจะมีดจะอะไรสักอย่างเนี่ยไม่สามารถทำอะไรไม่ได้
อืม นะครับ ตี
ต้องตี
ตีจนตายครับ
โอ้โห
ตีจนตายครับ
ทรมานมากนะอาจารย์
ใช่ครับคิดดูดีว่าว่าท่อนไม้ลุมตีคนสามที่คนตีคนคนเดียวอ่ะ จับอาจารย์มัดไขว้หลังปิดปาก้แล้วลุมตีจนตายอ่ะมันจะใช้เวลานานขนาดไหนกว่าคนเราคนหนึ่งจะตายได้
โอ ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ผมเคยเคยฟังเรื่องราวเกี่ยวกับใช้พวกที่เหนียวอะครับฟันแทงไม่เข้าอะ
ครับ
ถ้าแถวบ้านผมนะที่วิเศษชัยชาญอ่างทองแล้วกันเมื่อสมัยก่อนเขาจะมีชุมเสือหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยคนที่มีของเขาจะใช้ไม้ไผ่เหลาแหลมๆฮะแล้วก็ขอโทษนะฮะถูกต้องครับ
ครับ อืม แทงตูด
ทรมานมากเลยนะ
อืม แล้วแล้วคุณอาคิดดูว่าเอาตีไม่ใช่ไม้ธรรมดาตีเนี่ยต้องเป็นไม้ท่อนฟืนนะ
อื
เขาเขามีเคล็ดของเขาต้องใช้ท่อนฟืนตีด้วยนะ
ม ครับ
ถึงจะถึงจะเอาคนที่มีวิชาแบบนี้ลงอ่ะ
ใช่
โอ้โหคิดดูว่ามัน
ข
โอ้โห
ข้างนอกแทบจะไม่มีเลือดเลย แต่ข้างในนี่สิ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
แล้วคิดดูตีตายแล้วก็ต้องตัดนิ้วออกไปเพื่อจะเอาไปสะกดวิญญาณไม่ให้มันไปไหนอีก
อืม ครับ
โอ้โห
นะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเนาะอาจารย์หนอบ้านคุ้งน้ำเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ อาจารย์หนอ
ได้ครับคุณนัท
ขอบคุณมากๆนะครับ อาจารย์ครับ
ได้ครับผม
ได้อาจารย์รักษาสุขภาพด้วยนะ
ได้ครับผมคุณนัทก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับทีมงานทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป